นะ วันนี้ป้าจีทำทองม้วนกรอบนะคะทำทองม้วนกรอบ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ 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 ทองม้วนกรอบนะคะ ทองม้วนกรอบพอดีคำนะคะ สนใจติดต่อสอบถามได้นะคะ สวัสดีค่ะ สนใจรถมอเตอร์ไซค์ก็ติดต่อได้นะคะ ป้าจียังทำงานบริษัทขายมอเตอร์ไซค์อยู่นะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายรถ ยามาฮ่า ฮอนด้า เวสป้านะคะ สนใจติดต่อรถมอเตอร์ไซค์ติดต่อได้นะคะ ทิ้งเบอร์โทรไว้นะคะ เดี๋ยวให้เซลล์ติดต่อกลับไปนะคะ สวัสดีค่ะ ป้าจี๋ทำทองม้วนกรอบนะคะ ทองม้วนกรอบพอดีคำ สนใจทองม้วนกรอบก็ติดต่อมาได้นะคะ หรือสนใจรถมอเตอร์ไซค์ก็ทิ้งเบอร์โทรไว้นะคะ สนใจรถมอเตอร์ไซค์รุ่นไหนก็เดี๋ยวให้เดี๋ยวโทรให้เซลล์ติดต่อไปนะคะ ทิ้งเบอร์โทรไว้นะคะ สนใจรถมอเตอร์ไซค์ทิ้งเบอร์โทรไว้นะคะ บริษัทป้าจี๋เป็นตัวแทนจำหน่ายรถ Honda Yamaha Vespa นะคะ สนใจรถรุ่นไหนติดต่อมาได้นะคะ ทิ้งเบอร์โทรไว้นะคะ เดี๋ยวให้เซฟติดต่อไปค่ะ ตอนนี้ป้าจี๋กำลังทำทองม้วนพอดีคำนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาเยี่ยมชมนะคะ อันนี้อาชีพเสริมนะคะ อาชีพเสริม นี่ค่ะทองม้วนพอดีคำนะคะ สนใจรถมอเตอร์ไซค์ ทิ้งเบอร์โทรไว้นะคะ ป้าจี๋ยังทำงานบริษัทอยู่ค่ะ บริษัทป้าจี๋เป็นตัวแทนรถ ยามาฮ่าฮอนด้าเวสป้านะคะ ทุกรุ่นทุกแบบนะคะ สนใจ ทิ้งเบอร์โทรไว้นะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาเยี่ยมชม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจรถยามาฮ่าฮอนด้าเวสป้า ทิ้งเบอร์โทรไว้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เซลล์ติดต่อกลับนะคะ เดี๋ยวให้เซลล์ติดต่อกลับนะคะ รถเวสป้ามีทุกรุ่นนะคะรถเวสป้ามีทุกรุ่น พร้อมส่ง พร้อมส่ง พร้อมส่งนะคะ แต่ถ้าเป็น Honda Honda ก็จะมีรอนิดนึง ถ้าเป็นรุ่น Giorno ต้องรอนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นเวฟร้อยสิบร้อยยี่ห้าก็พร้อมส่งเลยค่ะ สนใจรถยี่ห้อ Honda Yamaha Vespa ติดต่อมานะคะ ไม่ต้องติดต่อก็ได้ค่ะ พิมพ์เบอร์โทรมานะคะ พิมพ์เบอร์โทรมา พิมพ์เบอร์โทรมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าจี๋ให้เซลล์ติดต่อกลับนะคะ ถ้าเป็นอำเภอใกล้เคียงพร้อมส่งถึงบ้านนะคะ ส่งถึงบ้าน ป้าจีอยู่จังหวัดสุโขทัยอำเภอสวรรคโลกนะคะ ถ้าเป็นเขตใกล้เคียงก็ส่งฟรีนะคะ เขตใกล้เคียงของแต่ละสาขาก็ส่งฟรี แต่ถ้าเป็นเลยจังหวัดอาจจะคิดตามเรทนะคะ นอกเส้นทางคิดเป็นตามเรทนะคะ นะคะนี่ป้าจียังใส่เสื้อยามาฮ่าอยู่เลยค่ะ ยังทำงานบริษัทอยู่ค่ะ อันนี้เป็นอาชีพเสริม ทำสนุกสนุกค่ะ ปกติก็สองทุ่ม เป้าหมายคือสองทุ่ม เนี่ยมัวแต่ทำทองม้วน ทองม้วนพับ ไส้หมูหยองเลยช้าค่ะ ถ้าเป็นพอดีคำก็จะเร็ว สนใจส่งข้อความมานะคะ สนใจทองม้วนก็ส่งข้อความมา หรือสอบถามสูตรอะไรก็ส่งข้อความมานะคะ สนใจรถมอเตอร์ไซค์ ฮอนด้า ยามาฮ่า คาวะ คาวาไม่ได้ขายแล้วค่ะ ขายเวสป้า เวสป้านะคะ มีทุกรุ่นนะคะ รถเวสป้า โชคชัยมอเตอร์เป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ เป็นตัวแทนจำหน่าย ในจังหวัดสุโขทัย โชคชัยมอเตอร์มี สิบเจ็ด สาขานะคะ มีอยู่ที่กำแพงเพชร พิษณุโลกนะคะ สุโขทัย เป็นอำเภอสุโข จังหวัดสุโขทัยมีทุกอำเภอนะคะ มีทุกอำเภอ สนใจรถมอเตอร์ไซค์รุ่นไหน ทิ้งเบอร์ไว้นะคะ พวกนี้ให้เซลล์ติดต่อกลับนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาเยี่ยมชม ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ป้าจีกำลังทำทองม้วนนะคะ ทองม้วนพอดีคำ ทำเป็นอาชีพเสริมนะคะ อาชีพหลักก็ทำงานบริษัทโชคชัยค่ะ นี่นะคะ ทองม้วนพอดีคำสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาเยี่ยมชมนะคะ สนใจสูตรทองม้วนก็ติดต่อมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ช่องป้าจี๋ สตอรี่นะคะ ปกติป้าจี๋ก็จะรีวิวรถมอเตอร์ไซค์นะคะ รถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆของ Yamaha Honda Vespa นะคะ หรือก็รีวิวการลงรถนะคะ สนใจก็ติดต่อมานะคะ จะไปติดต่อที่ร้านหรือส่งเบอร์ ส่งเบอร์มาในข้อความก็ได้ค่ะ เดี๋ยวป้าจี๋ให้เซลล์ติดต่อกลับนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทำทองม้วนนะคะ ทองม้วนกรอบพอดีคำสวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาเยี่ยมชมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ช่องป้าจี๋ สตอรี่นะคะ ป้าจี๋กำลังทำทองม้วนนะคะทำทองม้วนพอดีคำนะคะ ปกติช่องป้าจี๋ก็จะเป็นรีวิวรถมอเตอร์ไซค์นะคะ มอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆ ที่มาลงใหม่ๆนะคะ หรือรุ่นใหม่ๆ ของยี่ห้อยามาฮ่า ฮอนด้า เวสป้านะคะ สนใจติดต่อมานะคะ ติดต่อมาหรือทิ้งเบอร์โทรไว้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวให้เซลล์ติดต่อกลับนะคะ อยู่จังหวัดไหนกันคะ สุโขทัย ป้าจีอยู่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะคะ เนี่ยยืนทำขนมอยู่ริมหน้าต่างฝนกำลังตกเลยค่ะ ฝนกำลังตกเลยนะคะ เอฟ ซี อยู่จังหวัดไหนกันบ้างนะคะ ฝนตกไหมคะ นี่กำลังแรงขึ้นแรงขึ้นเลยค่ะฝน อำเภอสวรรคโลกนะคะ ทองม้วนค่ะป้าจีทำทองม้วนค่ะ ป้าจีทำทองม้วนพอดีคำอยู่ค่ะ นี่นะคะทองม้วนพอดีคำนี่ค่ะ ปกติช่องป้าจีส่วนมากก็จะเป็นรีวิวรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ อยู่จังหวัดไหนกันคะ ฝนตกไหมคะ อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยฝนกำลังตกเลยค่ะ ฝนกำลังแรงเลยค่ะ นี่ป้าจีทำอยู่หน้าริมหน้าต่างฝนกำลังแรงเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทาย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะใกล้เสร็จแล้ว ทำตั้งแต่หกโมงแล้วค่ะ เป้าหมายคือสองทุ่มมันช้าตรงทำทองพับนี่ค่ะช้า ทองพับช้า ทองพับไส้หมูหยองนะคะ อร่อยมาก กินแล้วฟินมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ฝนกำลังตกแรงเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะโอ้ฝนแรงมาก ฝนตกแรงมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่จังหวัดไหนกันบ้างคะ ฝนตกไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว เลยเป้าหมายไปนิดนึงเป้าหมายสองทุ่ม สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะป้าจีเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณที่แวะมา ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมนะคะ สวัสดีค่ะป้าจีลงไลฟ์ก่อนนะคะ อมครับ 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 อม อม เสร็จแล้วครับลงลงไลฟ์เลยนะ เสร็จแล้วครับ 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 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ หยิบให้หน่อยครับ อันนี้เป็นทองม้วนไส้หมูหยองนะคะนี่ เอาคิดนะ